And now, we have 3 5-minute rounds of bantamweight MMA. Introducing first, fighting out of the blue, training at Thai Club Gym and One Chance.
แบนตัมเวท MMA ครับ
Representing
จากอุซเบกิสถานครับ
Uzbekistan, Asadbek
อาซัสเบก
Akbar
อาซัสเบกอากินอฟ
Erkinov. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, training at Absolute MMA and the Ring Gym, with an MMA record of 4 wins and 0 losses.
ชนะ 4 แพ้ 0
Representing Australia,
จากออสเตรเลียครับ
Alistair Big L Boulder.
โวเดอร์ครับ ลาสแตร์วอเดอร์มุมแดงครับเจอกับอาซัสเบกอากินอฟ โอ้วอเดอร์โดนเจาะล่างครับ อาซัสเบกหมัดต่อยดีครับ work เหมือนจะเป็นคิกบ็อกซิ่งเลยเด้งเข้าเด้งออก ต่อยครับซ้ายครับขวาครับโอ้วอเดอร์รับอย่างเดียวเลยครับ โอ้โดนซ้ายขวาซ้ายครับแม่ โอ้โหเดินเข้ามาจ้วงอย่างเดียวเลยครับซัสเบกโอ้มี takedown ด้วยครับรวบแล้วครับรวบเอวเกี่ยวขาลงไปแล้วครับ วอเดอร์ยังรัด แขนไว้อยู่ครับป้องกันตัวไว้อยู่ล่าง โดน control ครับอยู่บน วอเดอร์สูงกว่าแต่ว่า ยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรเลยครับโดนเขารวบลงมาคืนไปแล้ว ซัสเบกอยู่บนครับ ซัสเบกเออร์กินอฟ หัว มุด ไถไว้ ทำ underhook อยู่ข้างล่างไว้รัดแขนไว้ไม่ ให้ขึ้นมาต่อยได้ครับ วอเตอร์ ดึงเข้ามาครับ รับอย่างเดียวครับ ได้ต่อยลำตัวแล้วครับ ซัสเบกเอารับศอกไปทีนึง ได้ต่อยได้ศอกแล้วครับ วอเดอร์เนี่ยสูงกว่าแต่พอนอนลงพื้นแล้ว กลายเป็นเสียเปรียบไปเลย เอาขาครับระวัง มีแม่ได้ armbar ครับแม่ไม่ติดเอาโดนครับต่อยไปทีนึง ซัสเบก ครับรวบเอวเข้าหลังนะครับ เข้าหลังพยายามจะ เขี่ยขาให้ล่วงไปอีกครับมา วอเดอร์นี่มุดออกนอกเชือกไปแล้วครึ่งหัว ครึ่งตัวแล้วดึงลงมาครับซัสเบก กดลงมา กดลงมาเกี่ยวขา เกี่ยวขา หัวติดเชือกอยู่แม่ เข้าไปอีกมุมหาอีกมุมนึงครับ โอ้ยเกมนอนดูถ้าจะแย่ครับวอเดอร์ ซัสเบกดึงลงมาดึงลงมาแล้วครับ ลงไปแล้วครับ จัดระเบียบอ้าวม้วนอ้าวโดนคิมุระครับแม่โดนคิมุระ แก้ได้ครับ เอาครับขึ้นหลังแล้วขึ้นหลังจะทำ rear naked choke ครับวอเดอร์ ยังไง ตัวสูงกว่ารัดคอเขาลำบาก ซัสเบกก็ ก้มตัวลงไป เอาครับกลายเป็นนอนลงพื้น นอนลงพื้นอย่างนี้ก็แย่เลยครับ เอาครับมือซ้ายสอดเข้าไปได้ไหม เอาครับยังไม่ได้ครับยังรัดไม่ได้ แขนยังรัดไม่ได้ครับตัวป้องกันตัวได้ดีอยู่ซัสเบก เหลือเวลาอีก ไม่ถึง1 นาที เสียหลังครับแหมพยายามเอาได้แล้วครับได้ติดหรือยังยังติดไม่เต็มได้แค่แขนซ้าย แหมไม่ยังรัดคอไม่ได้ยัง rear naked choke ไม่ได้ ยังจับแขนไว้อยู่ครับซัสเบกป้องกันตัวไว้ให้จบยกแรกก่อน พยายามจะรัดคอครับ วอเดอร์ ครับป้องกันตัวดีอะซัสเบก ตัวสั้นกว่าครับเพราะว่าเขารัดคอไม่ได้ ครับต่อยฟรีไปอยู่มือสองข้างลงพื้น เหลืออีก30 วินาทีครับยกเอา ยังไงครับ ยุบลงมา ยุบลงมาซัสเบก ขึ้นมาอยู่หลัง โดนหลังอีกแล้ว ครับพยายามจะรัดคอเอารัดได้แล้วครับ ติดไหมติดยัง มองไม่เห็นครับกรรมการยังไม่ชี้แสดงว่ายังเข้าไม่เต็ม ไม่เข้าครับไม่ได้ครับตัวสูงกว่าแล้วไปรัดเอวอย่างนี้รัดคอเขาไม่ได้เอาหมดยกครับ แม่เพิ่งจะมาพลิกเอาท้ายยกนะครับวอเดอร์ ครับยกสอง โอ้ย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 โดน ยังไงครับกรรมการจับเลยครับ อ้าว วอเดอร์ครับ แหม เมาเลยครับแหมอาซัดเบกโดนเตะเข้าไป น่าจะเต็มคางเลยหรือเปล่า โอ้ยังยืนไม่อยู่เลยครับพี่เลี้ยงต้องมา แม่พลิกเลยครับ อลาสแตร์วอเดอร์จากออสเตรเลีย
Ladies and gentlemen, after 14 seconds in the second round,
14 วินาทียกที่ 2 ครับ
stop this
กรรมการยุติการแข่งขัน
Your winner,
ชนะด้วย TKO ครับเตะเข้าไปปลายคางครับ
Alistair
อลาสแตร์วอเดอร์ ชนะสวยงามเลยครับ